ามของในถ้ำนี้ประกอบด้วยหินงอกหินย้อยทันน้ำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างและ ทางที่มันเลี้ยวลดคดเคี้ยวดังเขาวงกตแต่เขามีสติ เขาก็ออกมาได้และเขาได้เห็นความงามในถ้ำนี้แล้ว เปรียบเหมือนคนศึกษาไสยศาสตร์
ครับ
ได้เข้าไปในถ้ำนี้ไปชมความงามและออกมาได้
ครับ
แต่ถ้าไอ้คนไหนมันขาดสติมันก็ไปตายอยู่ในถ้ำนั่นแหละ
ครับ
เหมือนพวกเรียนไสยศาสตร์แล้วหลงไสยศาสตร์ไง
ครับ
หลงไสยศาสตร์แล้วคนที่เรียนไสยศาสตร์เปรียบว่าคนที่เข้าไปชมถ้ำนี้แล้วมันเห็นถ้ำนี้แล้วมันก็ขึ้นยอดเขาได้ไหมแล้ว
อ่า
มันก็ขึ้นได้ใช่ไหม
ครับ
ฉะนั้นคนเรียนไสยศาสตร์แบบไทยๆเนี่ยไม่ใช่ศึกษาไสยศาสตร์แล้วไปโง่งมงายกับไสยศาสตร์อย่างเดียวเขาประพฤติปฏิบัติธรรมด้วย
คนที่ทำไสยศาสตร์ได้ต้องมีสมาธิ
แน่นอน ถ้าขาดสมาธิทำไม่ได้
ครับ
นะ เขาก็ศึกษาทั้งพุทธศาสตร์และไสยศาสตร์ควบคู่กัน